ดูดิครับ โตกว่าเด็กแบเบาะมานิดเดียว พูดเป็นปรัชญาได้ บางทีก็หัวเราะกับคำพูดเกี้ยวพาราสีของพวกหนุ่มสาว หรือไม่ก็ใช้คำพูดเหน็บแนมชาวบ้านเหมือนกับคนแก่มากประสบการณ์ นอกจากนี้เนี่ยเอเลียเกิดมาปั๊บก็รู้ระเบียบวินัยการใช้น้ำตามวิถีของเฟรเมนโดยไม่ต้องมีใครสอน แถมยังปฏิเสธที่จะเล่นกับเด็กด้วยกัน แต่ชอบไปสอดรู้สอดเห็นเรื่องชาวบ้านแทน เช่น นางชอบแอบไปดูลูกชาวบ้านคลอดลูกครับ พอเด็กคลอดออกมาเนี่ยปกติแล้วชาวเฟรเมนเขาจะปล่อยให้เด็กร้องจนกว่าจะหยุดไปเอง แต่เอเลียเห็นเด็กแล้วก็เอามือไปสัมผัสตัวเด็ก แล้วเด็กก็หยุดร้องแบบเงียบกริบเลยครับ สัมผัสไม่สัมผัสเปล่านะ เอเลียนางจะบอกว่าหน้าของเด็กทารกเนี่ยเหมือนกับเด็กสักคนบนดาวเบลาเทกูส What เล่นเอาชาวบ้านชาวช่องเนี่ยงงกันเลยครับว่าเธอรู้ได้ยังไงว่าเด็กที่ดาวอื่นเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง และไอเบลาเทกูสนี่มันอยู่ที่ไหนกันวะ นี่มันความสามารถ ซี ซี ที วี ระดับจักรวาลแบบควิสาดฮาโดรากชัดๆ